เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในฉาก Cinderella มีฉากหนึ่งที่ถูกตัดทิ้งไปค่ะ คือฉากที่หลังจากที่ Cinderella กลับมาจากงานเลี้ยงเต้นรำนะคะ แม่เลี้ยงใจร้ายแล้วก็พี่สาวของเขาเนี่ยก็กำลังจับกลุ่มนินทากันนะคะ พูดถึงความงามของ Cinderella ค่ะ และฉากนี้เองค่ะ Cinderella ก็ทำหน้าตาแบบภูมิใจนะคะ แล้วก็แบบหัวเราะเย้ยหยันนะคะ ว่าฉันนั่นเองนะคือผู้หญิงคนนั้นประมาณนี้เลยนะคะ นั่นนะคะทำให้ถูกตัดออกไปค่ะ โดยคุณวอลต์ดิสนีย์นะคะ ประกาศเลยค่ะว่าตัดบทนี้ออกไปนะคะ เพราะว่ามันทำให้ Cinderella ดูเป็นคนที่มันร้ายมากกว่าเป็นนางเอกนะคะ ในมุมของคุณวอลต์ดิสนีย์นะคะ อยากให้นางเอกนะคะ เป็นคนที่สวยนะคะ จิตใจดีนะคะ แล้วก็แบบว่ามีแบบความงดงามที่อยู่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นที่มานะคะ ที่ทำให้คุณวอลต์ดิสนีย์เนี่ยตัดฉากนี้ออกจากในการ์ตูนเรื่อง Cinderella ค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากเห็นในฉากนี้ต้องบอกว่ามีให้ดูได้นะคะใน live action ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นนะคะ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะคะ เดี๋ยวเนยจะตัดมาให้ดูค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกัน